สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATHCHANNEL ครับผม วันนี้ก็อ่ะมา
อืม
คอนเทนต์น่าจะเป็นคอนเทนต์สุดท้ายสำหรับ week นี้ของ BKPP เนอะก็คือ
ใช่
Oppo Shining in My Eyes อืมก็คือเป็นของ
My eyes อืม
Oppo China ก็คือครั้งที่แล้วเนี่ยเป็นของ Oppo Thailand อืมที่แบบว่าเป็นแบบ
และใช่ รูเมท
เอ่อ roommate กันเชฟคนนึงเป็นเชฟคนนึงเป็นสถาปนิก
อืม
interior แล้วก็มาอยู่ในห้องทำขนมกุ๊กกิ๊กอะไรเงี้ยอ่ะทีนี้ก็เป็นของ
ใช่
Oppo China เรื่องน่าจะเกิดที่ทะเลเพราะเห็นรูปออกมาแล้วเป็นทะเลถูกไหมก็คงต้องรอว่ามันจะเป็นยังไงฉากที่เราเห็นว่าเขาไปถ่ายกันมันจะมีอยู่ไหมเพราะบอสผู้กำกับ
อืม อืม เออ
เออ
หรือว่าไอ้ที่ฉันไปเห็นมันคืออันนี้แต่คิดว่าไม่ใช่
เมื่อคืนถามพี่ชี่พี่ชี่บอกว่าก็ใช้ฟุตเกือบหมดแล้วนะไม่ได้ตัดอะไรออกไป ก็เลยไม่แน่ใจว่าไอ้ที่เราเห็นน่ะคืออะไรแต่ที่ฉันเห็นนะฉันก็ไปดูรูปแล้วมันเป็นผมยาวเธอ
อืม หรอ
เออผมไม่ได้สั้น ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นฟุตที่ถูกตัดออกไปเพราะมันอยู่ใน เอ็ม วี
มันเป็นชุดนักเรียน
มันเป็นมันเป็นใน เอ็ม วี
แต่อาจจะไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้อะไรเงี้ยอืมเขาอาจจะเป็น
อืม
เอ็ม วี ไม่ปล่อยมืออย่างเงี้ยแล้วไม่ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ยเอออ่ะโอเค
อืม
งั้นเดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับกับ Shining in My Eyes นะครับผมกับ Oppo China ก่อนอื่นขอขอบคุณทางนาดาวก่อนนะครับ ที่อนุญาตทำ reaction ได้อ่ะไปดูซิว่ารอบนี้เขาจะมาโชว์ศักยภาพมือถืออะไร
ครับ
หรือว่าเขาจะมาโชว์เรื่องอะไรกันแน่อืมโอเค
อืม
ไปดูเลย
能不能和你竭尽全力奔跑，让这海平线？
อันนี้คือเพลงที่มีอยู่แล้วเหรอ
เนี่ยกว่าจะจำเนื้อร้องได้ วงกูแม่งโหวตให้ร้องเพลงจีนเป็นเพลงเปิดเลย วงกูเท่ปะ
โหชุดตะข่ายมากอ่ะ
เต้
พี่พีอะ
ใช่
พรุ่งนี้จะได้ขึ้นเวทีร้องเพลงเป็นครั้งแรก
ฉันก็ว่าเอ๊ะอะไรวะเห็นเนื้อด้วย
ชุดแบบล้างแห่มากอ่ะ
มึงมาดูด้วยนะ
เหมือนกับชาวอวน
ฮะ
เหมือนเป็นชาวเลใส่อวนอะไรอย่างเงี้ย
พอเรียนจบ มันก็ได้งานทำตามที่มันฝันไว้เลย เรายังไม่รู้เลยว่าเราอยากทำอะไรอะ
มีความเป็นแบบว่า
แฟชั่นที่เรียนจบมา ก็เพิ่งจะรู้ตัว
จบแฟชั่นเหรอ
ว่าชอบแต่งตัวเฉย
ชุดน้องแบบ
ติดกระดุมแค่ตรงกลางนะเออ
ติดกระดุมเม็ดเดียวโหแฟชั่นสุด
ให้เป็นกุ๊กทำอาหารเนาะอืมน่าดีว่ะเพราะเวลาทำ
อะไรกุ้งแช่น้ำปลา
ก็มีแต่มันเดียว
ๆ
เหรอ
ดายที่ชอบกิน
อืม
เป็นคนไม่มีความฝันแม่งก็ยากเหมือนกันว่ะ
เป็นสายแฟชั่นไงอยู่ทะเลก็ต้องใส่ชุดเหมือนกับแบบ
อยากหาตัวเองให้เจอว่ะ ว่าชอบทำอะไรกันแน่ แต่ก็ยังหาไม่เจอ หรือบางทีเราอาจจะเหมาะกับการอยู่เฉยๆก็ได้นะ
น่าจะแถวแถวชะอำหัวหินนะ
ใช่ใช่ใช่ไม่ไม่ใช่ภูเก็ต
เอาไงดีวะ เอาไงกับชีวิตดีอ่ะ
ถุงยังเป็นตะข่ายเลยปะน่ะ
อืมทุกอย่างเป็นตะข่ายหมด
<sighs> รู้สึกเหมือนเดินย่ำอยู่กับที่
เฮ้ยหนัง Oppo เขาดูเป็นแบบ
ไม่ได้ไปไหนเลยอะ
glitter glitter
glitter glitter นะ
อ่ะฝนตกอ่ะ กันน้ำเหรอ โทรศัพท์กันน้ำ
ฝนตกตอนนี้ก็ดีเหมือนกันนะ สบายจัง ไม่อยากคิดอะไรแล้ว
สวยสุด นี่คือใคร นี่บิวกิ้นนะ
รองเท้าว่า
คือทุกอย่างเป็นผักหมดเลยจ้า
เซ็งเลย เสียดาย moment บนเวทีครั้งแรกของกูอะ
ทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
มึงเซ็งทำไม ตอนแม่มึงให้เป็นนักร้องร้านอาหารน่ะ มึงยังผ่านได้เลย
ไม่ใช่รูเหอ
นี่มันแค่ฝนตกเอง เดี๋ยวฝนหยุดนะ คนแน่นชัวร์
อ๋อจะขึ้นเวทีแล้วไม่มีคนดูฝนตก
อืม ศิลปินหนุ่ม กับหนุ่มชาวเลไร้ความฝัน
เฮ้ย
กุ้งแช่น้ำปลา
เอาอะไรมากินตรงนี้วะ
เก็บไม่ออกอันนี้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 อีพอไว้
อ่ะ เอาของกินมาให้ เดี๋ยวจะไม่มีแรงร้องเพลง
แต่มันไม่ต้องแช่ตู้เย็นหรอ หิ้วมาตั้งแต่บ่ายกินยังกินได้อยู่หรอ น้ำจิ้มซีฟู้ดอย่างเงี้ยหรอ
ขอบคุณนะ เห็นแล้วรู้สึกอยากร้องเพลงคืนนี้ให้ดีเลย
อ๋อซีฟู้ดสับปะรดแน่เลย
อืม
มึงนี่ดีเนาะ รู้ตัวว่าอยากทำอะไรอ่ะ กูยังไม่รู้เลยว่ากูชอบอะไร มึงก็เริ่มมองจากอะไรที่มึงถนัดอะดีปะ อย่างกูนี่ก็ไม่ได้ชอบร้องเพลงตั้งแต่แรกนะเว้ย
ชอบลุกตุ้มหูของแบบ
เหมือนมีคนมาบอกกูว่า เขาคิดว่ากู
บิวกิน
บิวกิ้นอันนี้มากอะ
น่าจะทำมันได้ดีอะ กูก็เลยไปลองฝึกร้องดู
นักดนตรีไงนักดนตรี
แต่ตอนนี้ก็เริ่มชอบแล้วนะ จริงด้วย แล้ว กูถนัดอะไรอ่ะ
อารมณ์แบบ หนุ่มป๊อปร็อก
ก็นี่ไง ทำอาหารเนี่ย มันก็กุ้งแช่น้ำปลา มันก็ทำง่ายๆว่าใครก็ทำได้อะกูว่ากูทำเมนูอื่นไม่ได้ชัวร์นี่ขนาดกูทำข้าวผัดให้พ่อกูนะ พ่อยังบอกไม่อร่อยเลย
เฮ้ย แต่มึงยังทำน้ำจิ้มซีฟู้ดที่มันพิเศษได้เลยนุ้ยมึงจำได้ปะเดี๋ยวเมื่อก่อนอ่ะกูเป็นคนที่กลัวไอ้ตาสับปะรดมากเลยคือมันหลอนในหัวจนกูแบบ
อืมจริงด้วย
กินสับปะรดไม่ได้อ่ะมึงก็ยังหาวิธีเอาสับปะรดอะมาสับเป็นชิ้นเล็กๆๆๆแล้วก็มาหลอกใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดมาให้กูกินเลยเพราะมึงอะรู้ว่ากูชอบกินกุ้งแช่น้ำปลาแล้วมึงรู้ว่าตอนที่กูกินมันครั้งแรกอะแม่งว้าวมากอะแล้วตอนนี้กูก็ชอบน้ำจิ้มซีฟู้ดมึงมากแล้วก็หายกลัวตาสับปะรดแล้วด้วย
จริงๆมันคือการจากการสังเกตแหละ
เวอร์ว่ะ
อืมอ่ะก็เขาไม่ใส่แฟชั่นอยู่แล้วอะอาหารก็ต้องสวย decorate อะไรอย่างเงี้ย
อืมหวานอมเปรี้ยวกินน้ำจิ้มซีฟู้ดสับปะรดเวอร์จริงๆกูว่ามึงก็ลองทำมันให้เต็มที่ดูก่อน
ทำน้ำจิ้มขายอะเหรอ
จะได้รู้ว่าชอบไหมแต่ถ้าไม่ชอบอ่ะมึงก็เริ่มต้นใหม่ได้เสมอแหละเฮ้ย
เหมือนกดปุ่มดีดนิ้วอ่ะ
หยุดหยุดหยุดฉีดน้ำได้แล้ว
เออแล้วที่ฉีดคือน้ำทะเลสูบขึ้นมานะ
ทุกคน ฝนจะตกแล้วเฮ้ยห้ามแย่นะเดี๋ยวกูร้องเสร็จแล้วกูมากินต่อทุกคนเฮ้ย
สวัสดีครับ ตอนนี้ฝนจะตกแล้วนะครับ ขอเชิญทุกคนมาฟังเพลงจากทางร้านของเราได้เลยนะครับ
ลุคนี้ชอบมากเราแบบดูฮ่องกง
มันเป็นคอรัสเหรอวะ
อยากรู้ว่าเรื่องมันจะพาไปจบที่ไหนอ่ะ
ต้องขายกล้องนิดนึง <laughs> อันนี้ตอนซ้อมแน่เลย อ่า
อ่าเหมือนซูมและโฟกัส
หมวด Portrait Zoom Focus
อื ม แล้วคงลงไวรัลแล้วแบบบิวกิ้นก็เป็นที่ดังรู้จักงี้ป่ะ
以为消失极限都不算终点，那是我一直想要接带你去的海边，让我们互相折磨的时间，
อ่ะเธอเป็นนัก marketing ad โฆษณาเธอต้องดูแล้วแหละว่า
ขอดูจนจบก่อนได้ไหม
<laughs> ว่าเขาจะสื่ออะไร อันนี้คือ Reno หก นะฮะ อันใหม่
เออ เป็น ห้าจี แล้วด้วยเดี๋ยวนะ เหมือนนางคิดอะไรออกอ่ะ เหมือนนางได้อะไรแล้วอ่ะแต่ไม่รู้มันคืออะไรอ่ะเดี๋ยว
<laughs> ดูกุ้งนะ
สอน how to ทำวิดีโอเหรอ
กุ้งแช่น้ำปลา มีน้ำจิ้มซีฟู้ดสับปะรดครับ
ไม่ได้สอน how to คลิปมาสอน how to แต่เขาไม่ได้สอน how to
เนี่ย เดี๋ยวจะลองให้พ่อกับแม่กินก่อนนะถ้า work นะก็เดี๋ยวค่อยทำเมนูอื่น
แต่ฉันว่านะต้องมีคนทำกินตาม
ไม่รู้ว่าจะ work หรอกอะ แต่ก็จะพยายาม
อยู่แล้วเธอเขาใส่สูตรมาอย่างไงเขาต้องตั้งใจอยู่แล้ว
ที่เรียงนี้เหมือนอยู่ในร้านอาหารเลย
อยู่แล้ว โอ๊ย เดี๋ยวทำน้ำจิ้มซีฟู้ดเอาสับปะรดให้หน่อย
Sparkling Sea Sparkling Sea
จับดีๆมันตก มาเร็วช่วยหน่อย
เปิดร้านด้วยกันอย่างเงี้ย
หั่นหั่นตรงนี้หั่นตรงเนี้ย ลงมา เร็ว
หั่นเร็วเชฟต้องหั่นเอง
มัน ยาก หั่น
ภาพจับใช้ได้ภาพจับ
แน่
นี่ปล่อยเล่นกันสองคน
อืม ไม่รู้ว่าถ่ายไปอีกกี่นาทีแต่ว่าก็เล่นไปเรื่อยๆตลก
เร็ว อ่ะโอเค รู้สึกว่าอ่ะพี่ว่าไง
อืม พี่ว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้มันมีความแตกต่างเลยอ่ะเขา set character แล้วเขาไม่เรียกชื่อกันเลยเพราะเพราะเขาต้องการจะหลุดออกมาจากแปลรัก
ใช่ไม่มีชื่อ ทุกอย่าง
ใช่เขาอยากจะ set up ว่านี่มันคือคนสองคน
นี่ไม่ใช่บิวกินพี่พี่ไม่ใช่แปรเตโอเอว
และก็ไม่ใช่เตโอเอ๋วแต่เขาต้องการบอกว่าคุณเป็นใครก็ได้ที่คุณกำลังแบบตามหาความฝัน แล้วคุณไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่คุณทำอยู่มันสิ่งที่ใช่หรือชอบแล้วหรือยัง มันเป็นการเล่าเหมือน
อืม
inspiration ให้คนได้รู้จักการค้นหาตัวเองแล้วก็หาคุณค่ากับชีวิตอืม
อืม แฮมคิดว่าในมุมของการโฆษณาอย่างถ้าไปเทียบกับ Reno 5อะเขาจะค่อนข้างโชว์ฟีเจอร์เยอะเนาะ
ใช่ขายของนิดนึง
จะมีอ่ากล้องหน้ากล้องหลังที่หลักๆคงจะเป็นกล้องหน้ากล้องหลังถ่ายพร้อมกันที่เป็นวิดีโอเนาะที่อันนี้เขาจะเน้นไม่เน้นการโชว์ฟีเจอร์เท่าไหร่เขาเน้นเหมือนกับการที่
ใช่ อืม
Oppo เข้าไปอยู่ในส่วนหนึ่งของชีวิตคุณมากกว่า
ใช่มันมีเหตุผลว่าทำไมแบรนด์เนี้ยมันมันถึง ควรมาอยู่ในชีวิตเรา
อืม
เราควรจะมีแบบเอ้ย เอา Oppo นี่แหละมาใช้อยู่กับการใช้ค้นหาตัวเองทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมแฮมว่าอย่างหนึ่งคือคล้ายๆโฆษณาของแบรนด์อื่นๆที่ฉันไม่ต้องไม่ต้องการไม่ตั้งใจจะโฆษณาแบรนด์แล้วฉันต้องการจะโฆษณาให้แบรนด์ฉันไปอยู่ในใจคุณเฉยๆแต่ฉันไม่ต้องการมาฟีเจอร์นู่นกล้องทำได้อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้มัน
ใช่ ซูมได้ความชัดกี่ครั้งเออ
เออไปให้ยูทูบเบอร์ทำดีกว่า
ใช่ มันคือการรีวิว ถ้าคนต้องการ เฮ้ย เราอินกับแบรนด์นี้แล้วเอ้ย Oppo มันเป็นสินค้าน่าใช้ว่ะ
อืม
แล้วเราค่อยไปดูรีวิว
อืม
ค่อยไปเข้าเว็บไซต์หาว่า เฮ้ย มันมีอะไรใหม่หรอ มันดีกว่า
อืม
มีแบตเตอรี่ที่มันชัดกว่ากันนงกันน้ำอะไรหรือเปล่า แต่สุดท้าย at the end แล้ว ถามว่าแบรนด์เป็นที่ยอมรับและถูกใจเราหรือยังเนี่ยพี่ว่ามันคือ
อืม
challenge มากกว่า
อืม อย่างน้อยให้แบรนด์เข้าไปอยู่ในสายตาคุณอะคำว่าผ่านการที่การแสดงของน้องๆอย่างเงี้ยเนาะก็แฮมว่าอย่างนี้มีผลนะถ้าสมมติคนไม่อยากดูน้องๆก็จะไม่เห็นแบรนด์นี้
ถูก อืม ถูก
การที่เขาเลือกสองคนนี้มาเล่นเนี่ยเท่ากับว่าเขาต้องยอมรับว่าสองคนเนี่ยมันต้องเข้าไปอยู่ในใจคนหรือเข้าไปอยู่ใน
อืม
กลุ่มคนคนหนึ่งมากพอที่จะเขาจะยอมยอมมาเปิดดูน้องสองคนนี้เพื่อจะ
อืม
ดูแบรนด์แบรนด์นี้คือไม่งั้นเป็นแฮมเป็นแบรนด์แฮมก็คงไม่แลกกับสองคนนี้ในเมื่อสุดท้ายถ้าฉันแทบไม่ได้โชว์ฟีเจอร์อะไรเลย
อืม แต่พี่ว่ามันก็ดีตรงที่ว่าหรือป่ะในในซีรีส์เองอ่ะเขาเล่าประมาณการค้นหาอาชีพการงานการเรียนการเปลี่ยนสายเปลี่ยนเปลี่ยน major อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่อันนี้มันก็เหมือนกันว่าคนสองคนที่มีความชอบแตกต่างกันคนนึงเหมือนจะเจอทางของตัวเองแล้วแต่อีกคนนึงยังไม่รู้ว่าทางตัวเองมันคืออะไรอะไรที่เราทำได้ดีหรือจริงๆที่เราชอบมันคืออะไรมันก็เหมือนกับการที่ target เหมือนกันนะถ้าเราบอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้ว Oppo เราอยากจะออกแบบมาให้เป็นเด็กนักศึกษา หรือคนที่จบใหม่คนที่กำลังตามหาฝัน
อยู่ในช่วงตามหาฝัน
ใช่แล้วพี่ว่าถ้าคนมันรู้สึกอินเนี่ยมันคือสิ่งที่เรารู้สึกอยู่ตอนเนี้ยเฮ้ยแล้ว Oppo มันตอบโจทย์ว่าเออวันหนึ่งจริงๆเรื่องเล็กๆที่เรามองว่ามันไม่มีอะไรอ่ะจริงๆมันคือความฝันที่เรามองหาอยู่หรือเปล่าแล้วทำให้รู้สึกว่าเออเนี่ยแบรนด์เนี้ยตอบโจทย์แล้วก็บอกความต้องการแล้วก็ทำให้เราได้คิดอะไรมากขึ้นอืม
อืม และอย่างน้อยแล้ว Oppo ก็เป็นส่วนในการ capture moment
ถูก
ระหว่างที่เขาซ้อมเวลาเขาถ่าย moment ให้รู้ว่าอย่างน้อยเขาโชว์ฟีเจอร์นิดหน่อยว่าฉันซูมได้นะและฉัน
ใช่
portrait ได้อีกและฉันถ่ายวิดีโอได้ด้วยอ่ามันก็ทำให้หลายๆอย่าง
อืม ใช่ ตอนแรกที่ดูเว็บนั้นน่ะพี่คิดว่าในในร้านน่ะมันไม่มีคนใช่ป่ะคิดว่าตัวพีพีอ่ะจะเหมือนช่วยเพื่อนหรือช่วยบิวกิ้นในการที่แบบเฮ้ย
อืม อืมอืมอืม
broadcast หรือเปิดไลฟ์หรือทำให้เหมือนบิวกิ้นเป็นได้ได้คนได้รู้จักได้เจอเขาแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่มันคือแบบมันจุดประกายให้กับตัวเขาว่าจริงๆแล้วเขาทำอะไรได้ดีแล้วเขาก็จะทำอันนั้นต่อไป
เหมือนบิวกินดังขึ้น อืมอืม อืม มันมีประโยชน์ในที่บอกว่าอ้าวเป็นแค่คอรัสเหรอมันคือการที่ว่าสุดท้ายเขาคิดว่าเพื่อนเขาได้งานแล้วเป็นนักร้องแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เพื่อนเขาก็ตามหาฝันเหมือนกันแค่เป็นคอรัสก็ดีตายแล้วอยากจะลองก่อน
อืม ใช่ อืม บางคนบอก Dream Big ของเขาเนี่ยคือ big แล้วแต่จริงๆเราจะมองเขาโอ๊ยอันนั้นมันเล็กๆมันไม่มีอะไรเลยแต่จริงๆแล้วอย่าไป value ความฝันของคนอื่น
อืม
เรามองดีกว่าว่าความฝันเราคืออะไรแล้วเราทำมันหรือยัง
อืมแล้วสุดท้ายตัวเขาก็เหมือน
อืม
ignite ตัวเองเนาะเห็นว่าการจุดพลุเป็นจุดพลุปลอมๆในใจเขาอะมันเหมือนกับแบบ
ใช่ใช่
ฮ่าฉันเห็นพลุแล้วฉันรู้แล้วฉันต้องทำอะไรต่อไป
จริงๆร้านอาหารนั้นมันเหมือนเกาะปะอยู่กลางทะเลมืดๆแล้วก็มีภูขึ้นมามันคือแบบเหมือนบางอย่างที่แบบกูคิดได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่แบบ อืม อืม เออเหมือนกับ ignite the light ขึ้นมาแล้วก็แบบอุ้ยฉันคิดได้แล้วคิดได้แล้วก็รู้สึกว่าอ๋อฉันรู้แล้วแหละฉันต้องทำอะไรต่อไปขนาดเพื่อนฉันเป็นแค่คอรัสงั้นควรจะเริ่มทำอาหารนะแล้วลองไปให้เริ่มจากอะไรเล็กๆดูก่อนอย่างเงี้ยในสิ่งที่ตัวเองถนัดเหมือนที่เขาบอกเราอย่างเงี้ยอืม
อืม อืม และสุดท้ายจริงๆแล้วพีพีไม่ได้ไปเปิดร้านหรือขายนะแต่เริ่มจากทำให้บิวกิ้นกินคนเดียว
กินกินก่อนพ่อแม่กินก่อน
ก็มาเป็นพ่อแม่ก่อนก็คือเริ่มทำมากขึ้นแล้วก็ get feedback แล้วถ้าวันหนึ่งเขารู้ว่าตรงไหนคือจุดดีจุดเด่นแล้วเขาไปปรับแล้วเขาอาจจะทำออกมาขายได้
อืมส่วนถ้าจะถ้าสมมติจะมุมมองของการแบบว่าสองคนนี้ก็คือเขาคงจะสื่อสองคนนี้เป็นเป็น
อืม
partner กันและกันไม่ได้บอกว่าเป็นชื่อใครนะแต่สองคนมันมีเพื่อนกันและกันที่คอย
ใช่
support กันและก็คอยเติมความฝันให้กันว่าเธอต้องเติมแบบนั้นเติมแบบนี้ซึ่งแฮมว่าการเป็นการเขียนบทแบบนี้ค่อนข้างจะดีตัวไหนรู้ไหมมัน
อืม ใช่
linkage กับตัวละครที่อยู่นอกเรื่องด้วยก็คืออาจจะ linkage กับเอ่อบิวกิ้นพีพีเตโอเอที่รู้สึกว่าเขาก็เป็น
อืม
partner ที่เติมให้ฝันให้กัน
ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ใช่แต่ก็ไม่ได้พูดชื่อเต็มๆในเรื่องนี้อะไรเงี้ยว่าเขาเป็นใครแต่ให้รู้สึกว่าคนดูอ่ะเห็นหน้าสองคนเนี้ยก็ลิงก์ไปเรื่องอื่นได้
ว่าเขาเป็นใครเป็นใคร อืม
แล้วก็เข้ามาอยู่ในเรื่องนี้ได้เหมือนกันอะไรเงี้ยเออเห็นว่าเออมันเป็นอะไรที่เข้าใจคิด
กี่นาทีอ่ะ
เก๋ดี
ประมาณเกือบสิบสามนาที
สิบเอ็ดสิบเอ็ดนาที
สิบเอ็ดนาทีเหรออืม
ใช่ อืม
ก็เป็นอะไรที่ถามว่าก็เป็นความรู้สึกดีๆนะที่ได้ดูแล้วก็รู้สึกว่าเขาเขาเล่าเรื่องได้ดีแต่มันก็จะมีมีเหมือนแบบเราต้องคิดต่อไปเพิ่มด้วยแหละมันเหมือนไม่ได้ลง
อืม อืม อืมสไตล์บอสแหละ
เออไม่ได้ลงไม่ได้ลงอะไรที่มันแบบชัดๆเล่าตรงๆก็อาจจะต้องคิดเพิ่มนิดนึงว่าสุดท้ายแล้วดู
เออ
short film เรื่องเนี้ยแล้วเราได้อะไร
อืมอืมอืมแถมว่าจริงๆถ้าไม่คิดอะไรมากอะก็คงแค่จะแค่โชว์ว่าเนี่ย
อืม
Oppo หลังจอสวยให้หลังกล้อง
ใช่
ด้านหลังเหมือนทรายเลยเหมือนหวานๆ glitter นิดหน่อยอะไรเงี้ยกันน้ำด้วยถ่ายรูปได้แล้วก็อย่างน้อย
glitter แล้วก็กันน้ำได้กันฝน
Oppo ก็เป็นแบรนด์ของคนช่างฝันของคนที่กำลังตามความฝันมาถ้าไม่คิดอะไรก็ประมาณนั้นอะไรเงี้ยอืมส่วนงานภาพก็สไตล์บอสแหละก็คือสวยเหมือนเดิมอะไรเงี้ยอืม
อืม ใช่ อืม แล้วด้วยความที่มันเป็นทะเลเนาะถึงแม้ฉากฝนตกอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ภูเก็ตนะทะเลหัวหินอะไรเงี้ย
เออ แต่ว่ามันสว่างมันดูสดใสมันดูชีวิตมันมีหวังอ่ะ
อืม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 และชอบลุคเนี่ยลุคผมยาวนี่เป็นลุคที่ต่อเนื่องมาจาก
เออ
part ที่แล้วนะ part ที่แล้วก็ผมแบบทรงนี้เลย
เพราะด้วยความเป็นนักศิลปินไงนักร้องมันก็ต้องมีความเซอร์เซอร์มีเจาะหูนิดนึง
เออ รอบที่แล้วเป็นเหมือน Spanish interior อะไรเงี้ยเออนี่มีเขาเพิ่มเจาะหูเข้ามาอะไรเงี้ย
อืม แต่ดีนะที่เขาเปลี่ยน character ไปเลยถ้าไม่เปลี่ยนปุ๊บคนจะไปยึดติดกับตัวละครไงแต่พอมันเปลี่ยน
อืม
character ไปเลยคนก็ว่าอ๋อนี่เป็นอีกคนใหม่คู่หนึ่งน่ารักเป็นพีพีกับบิวกินอีกเวอร์ชันหนึ่ง
แต่ชอบ character บิวกิ้นอันนี้นะ
อืม
ตั้งแต่สัมภาษณ์ที่เขาเขาอัดคลิปให้เราอะก็เป็นแบบเจาะหูแบบเนี้ยแล้วเออเป็นลุคที่แบบ
เท่ๆอ่ะ
เท่อะเออน่ารักอะไรเงี้ยส่วนพีพีก็เออเธอนางน่ารักแหละสายแฟชั่นจะติดกระดุมเม็ดเดียวจ้ะ
อืมแต่ว่าต้องบอกเลยนะว่า short film เรื่องเนี้ยพีพีอ่ะเล่าเรื่องซะส่วนใหญ่เลยนะ
ใช่ใช่ใช่
แต่จริงๆแล้วความความ depress ของเขาอ่ะมันไม่ได้ดูแบบหดหู่หรือหมดหวังนะมันเป็นเหมือนกับพยายาม
อืม กำลังตามหาค้นหา
เออกำลังค้นหาค้นหาแต่มันไม่ได้รู้สึกว่าหมดหวังอ่ะมันยังมีหวังแต่ไม่รู้ว่าเราต้องการอะไร
อะไรที่ชอบใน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 คลิปนี้ครับมันชอบไอ้ตัวที่เขาใส่
อืม
recipe ของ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 กุ้งแช่น้ำปลาลงไปด้วย
กุ้งแช่น้ำปลาซีฟู้ดสับปะรด
คืออย่างน้อยๆอ่ะมันดีมากตรงที่ว่ามันเป็นคลิปที่ให้นะคนจีนใช่ไหม Oppo China มีการใส่ซับจีนเรียบร้อยหมดอ่ะแต่อย่างน้อยๆมันมีมันมีเมนูไทยอ่ะไปอยู่ในแบบให้คนจีนเห็นว่าเธอเอาทำกินเองได้นะอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ แล้วจะบอกนะสิ่งที่ขึ้นชื่อคนจีนชอบมาเที่ยวคือทะเลเขาก็เลือก
ใช่
set up ที่จะเป็นทะเลเนี่ยแหละในการตอบโจทย์เพราะว่าตอนนี้เขามาเที่ยวเมืองไทยไม่ได้แล้วพี่ว่าคนก็ยังคิดถึงอาหารจีนที่เอ้ยคนจีนที่มากินอาหารไทยเพราะฉะนั้นอยู่ๆก็แบบเอ๊ะน่าจะทำ
อืม อืม อืม
how to ออนไลน์หรอเป็นยูทูบเบอร์
แล้วเขาเลือกเมนูที่ไม่ยากไม่ต้องเป็นต้มยำกุ้งต้มยำกุ้งคุณแค่ไปซื้อกุ้งมาทำวิธีแช่น้ำปลาหน่อยปรุงน้ำปลาแบบไหนแล้วก็ลงไปแช่กุ้งเมื่อกี้เขาสอนอยู่เห็นอ่านอยู่แล้วก็ทำวิธีทำซอสซีฟู้ดแค่นั้นเลย
ทำง่าย ใช่ ใช่ อืม ใช่
เดี๋ยวต่อไปเขาเปิดซีฟู้ดแข่งกับเราสวยนะ
ฉันว่านะเป็นฉันฉันคิดถึงว่าตอนแรกจะสอนทำผัดไทยแต่ผัดไทยโอ้มันคงยากวะ
เออมันคงยากไปไม่หาอุปหาหาอุปกรณ์ก็ยากด้วยอะไรเงี้ยอันนี้มันอุปกรณ์มันน่าจะหาง่ายไงเขาว่าเออเขาก็สอนเออมันอะไรที่แบบน่ารักดีส่วนเพลงเพลงเนี่ยไม่ได้ยินมาก่อนน่าจะเป็นเพลงใหม่ก็รอดูครับว่าเขียวอาจจะมีการปล่อยเพลงบิวกิ้นภาษาจีนอีกในอนาคตอะไรเงี้ย
ทำซอสทำเส้นอะไรอีกผักอีกเออ อืม คิดว่า
น่าจะปล่อยแหละเพลงเนี้ยไม่เคยเห็น
พอต้องทำเพราะว่าอะไรปะถ้าเธอบอกว่าเอ่อแคมเปญเนี้ยทำเพื่อ Oppo China มันต้องมีอะไรที่ customize ให้สำหรับคนจีนอยู่แล้ว
ต้องฟังฟังปุ๊บแล้วก็นึกถึง Oppo อีกทีหนึ่งอืม
ใช่ เอออาจจะเป็นเฟสหนึ่งเฟสสองแล้วค่อยปล่อยมาเป็นแบบหนึ่งสองสามสี่ไปเรื่อยๆอืม
อืมแต่นี่คือ Reno หกเนาะยังไม่เข้าไทย ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงโอเคประมาณนี้เลยกับเอ่อ Shining in My Eyes นะครับผม BKPP นะดาว
ค่ะ
X Oppo China อ่าเดี๋ยวต้องรอดูอ่าไม่แน่อาจจะมี Oppo X ไทย
ใช่เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่ง
อีกเวอร์ชันหนึ่งเพราะดูอย่างนี้น่าจะเป็น brand ambassador ไปแล้วแหละ
แหมเธอในซีรีส์เขาจับเขาหยิกกันทุก อี พี เลยอะ
ใช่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  โอเคครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามกันแต่สิ่งที่เราเห็นนะยังไม่มาแต่เราไปดูแล้วแหละมันคือใส่ชุดนักเรียนผมยาวเราเลยคิดว่ามันอาจจะเป็น
เออ
footage ที่เหลือจากตอนถ่าย เอ็มวี
เอ็มวี
ไม่ปล่อยมือ
แล้วไม่ได้ใช้
มันไม่ได้ใช้เพราะมันเป็นมันเป็นชุดนักเรียนตอนที่เดินข้ามถนน
ใช่
แต่มันเป็นแสงเย็นแล้วตอนนั้นน่ะ
มืดด้วยแหละ
มันอาจจะแบบถ่ายเสร็จปุ๊บแล้วก็มืดพอดีแล้วเราก็ไปเห็นตอนที่เขาเหมือนอาจจะถ่ายเสร็จพอดีแล้วก็มืดอะไรเงี้ยแล้วเขาจะแบบประมาณแบบนั้นอะไรเงี้ยเห็นนั่งคุยคุยกันอยู่อะไรเงี้ยน่าจะเป็นฉากแหละคิดว่าแบบนั้น
อืม อาจจะเก็บเผื่อ
เก็บเผื่อไว้โอเคครับผมขอบคุณทุกคนที่มาติดตามกันนะครับก็ไม่รู้นี่จะเป็นคลิปสุดท้ายในช่วงนี้หรือเปล่าสำหรับ BKPP นะครับผม
พี่ว่ามีอีก
แต่เดี๋ยวคงมีอีกเชื่อว่ามีอีกอะไรเงี้ยอ่าอ่าแล้วก็เมื่อคืนฟัง
มีอีก อืม
Clubhouse มาก็คงยังไม่มีเตรียม part สามอะไรไว้อ่ะแต่เดี๋ยวคงจะมี side story หวังหวังว่าน่าจะมีให้ทำอะไรเงี้ยเออ
คิดว่ามันมีการสลับขานิดนึงในตอนจะปล่อยไม่ปล่อยจะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์เลยคิดว่ามันน่าจะมีบางอย่าง
อะไร
ไม่ใช่แค่ Oppo มันน่าจะมีอย่างอื่นอีก
อืมแต่ตอนแรกคงไปลงวันอาทิตย์เพราะเข้าใจว่าเข้าใจว่า
อืม
documentary อาจจะตัดไม่ทันจริงๆหรือว่าเผื่อไว้วันอาทิตย์อะไรเงี้ยหรือตอนแรกจะเป็น
อืม
Oppo ลงวันเสาร์ก่อนแต่สุดท้าย Oppo เลื่อนหรือเปล่าสุดท้ายนี่ก็เลยต้องดึงกลับมาวันเสาร์อะไรเงี้ยเออมันน่าจะมีการสลับอะไรบางอย่างแต่คงไม่เกี่ยวกับ
อืม สลับกันนิดนึง
side story อะไรครับว่าคงแบบ
อืม
อาจจะอยู่ขั้นเตรียมการหรือขั้นวางแผนว่าจะทำอะไรต่อไปเพราะว่าเท่าที่ฟังก็คือนาดาวเขาก็เต็มที่กับเรื่องเรื่องนี้แล้วเขาก็ปล่อยมาแบบสุดแล้วกับเรื่องเรื่องนี้เพราะเขาคิดว่าทุกอย่างมันอยู่ในมือคนดูแล้วคนดูจะชอบไม่ชอบแบบมันอยู่ในมือของคนดูมันเป็น
อืม
feedback ของคนดูเขาก็พร้อมที่จะรับไว้ทีเนี้ยถ้าเขาอยากจะแก้ไขอะไรคงไม่ได้คิดแต่ต้นถ้าเขาอยากจะทำเขาคงจะแบบ
ใช่ อาจจะใช้เวลาอีกนิดนึง
มา มาอีกใช้เวลาอีกนิดนึงวางโครงใหม่ทำอะไรนู่นนี่เพื่อจะทำ
อืม
side story อะไรอย่างเงี้ย
พี่ว่านาดาวเขาไม่ใช่คนทำอะไรลวกๆอ่ะ เขาค่อนข้าง proper และละเอียดก็เลยคิดว่าถ้าเขาจะประดิษฐ์อะไรขึ้นมาอีกอันนึง
อืมอืม
เป็น side story หรือ additional หรือเป็นโบนัส พี่ว่าอีกสักพักหนึ่งน่าจะได้เห็น
เมื่อคืนได้ฟัง Clubhouse ก็มีหลายท่านที่มาพูดให้ฟังทุกคนก็พอใจกับซีซั่นสองนะคือบางคนเขาอย่าง
อืม
แอล จี บี ที หลายคนเลยที่ดูเขาบอกว่าเขาก็โอเคเพราะว่า
เออ ใช่ เพราะหลาย ๆ ครั้งพี่จะได้ยินส่วนใหญ่เป็นน้อง ๆ ผู้หญิงแต่เมื่อคืนน่าจะเป็น
อืม
แอล จี บี ที คิว เยอะซะส่วนใหญ่
แอลจีบี ทีมาพูดมันสามคนทุกคนก็พูดเหมือนกันหมดว่าชอบมากคนนึงบอกว่าเพิ่งเข้าเรียนนิเทศเขารู้สึกว่าเอ้ยมันเป็น
อืม
moment เดียวกับเขาเลยกำลังตามความฝันอีกคนนึงเนี่ยดูซีรีส์วายเยอะมากแล้วบอกว่าเขาเข้าใจแหละมันคนละแบบกับซีรีส์วายแต่เขารู้สึกว่าอันนี้มันเป็นความจริงมากๆเลยที่ซีรีส์วายหลายๆเรื่องไม่เคยทำอืมอีกคนนึงเขาเป็นแบบเขาก็บอกว่าเขาชอบมากๆเขารู้สึกว่าเขาก็มีแฟนนู่นนี่นั่นแล้วเขารู้สึกว่าเออมันก็เป็นอะไรอย่างที่คล้ายๆกับชีวิตที่เขาเคยผ่านมาต้องแบบมันมีการ
อืม อืม มัน real อืม ชีวิตเขา
turning point มีการแยกกับคนคนนึงแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่คบกันใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีอะไรที่แบบ
อืม มันเหมือนมันลิงก์กับชีวิตจริงเขาได้แล้วเขาอิน
มันลิงก์กับชีวิตจริงเขาได้ใช่แล้วมันรู้สึกว่ามันก็อินกว่าการที่เขาไปดูซีรีส์วายแล้วมันไม่ได้เป็นสิ่งที่เขาเคยเจอมาอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆมันอยู่ที่บริบทของคนดูแหละว่าคนดูจะคิดแบบไหนอะไรเงี้ย
อืม ใช่ ประสบการณ์ชีวิตมันต่างกันแหละเราเรารู้สึกว่าเราใกล้กับบทไหนกับซีรีส์เรื่องไหนเราก็รู้สึกอินกับมันมากกว่าคนอื่น
อืม อืม อืมแต่ก็ทางทางแฮมว่าทุกคนทางทีมงานทุกคนเขายอมรับที่จะรู้สึกว่ามันก็เป็น
อืม
learning บางอย่างให้กับทางนาดาวเนาะแฮมว่าสำหรับเขาเป็นเรื่องแรกเนาะแฮมว่าเขาไม่ได้มีประสบการณ์สำหรับการที่จะรู้กับตลาดซีรีส์วายมากกับ
แอล จี บีทีคิว ขนาดนี้
อืม
อืม
แอล จี บี ที คิว เอยซีรีส์วายเอย บี แอล Love เอยแฮมว่าเป็นครั้งแรกของนาดาวอ่ะเขาไม่ได้มีคนเขาไม่ได้ชำนิชำนาญในตลาดนี้มาก่อนเพราะฉะนั้นการที่เขาทำแบบนี้ออกมาแล้วมันแตกต่างแล้วมันก็ได้
อืม
feedback อะไรกลับไปมันคงแบบมีผลต่องานต่อไปอนาคตแหละเมื่อคืนก็พูดว่าเชียร์เหอะว่า
อืม
อ่ะไปทำเรื่องใหม่เถอะ
จริง
อีกสักเรื่องหนึ่งใครก็ได้อีกสักคู่หนึ่งนาดาวทำได้ขนาดเนี้ยใครก็อยากดู บี แอล ของนาดาวอีก
เด็กเขาเยอะ
อืมใครก็อยากทำ บี แอล ของอยากดู
อ่ะถ้าคิดไม่ออกนะบาสคิวก็ได้นะหรือคิวบาสวะไม่รู้อะ
บี แอลนาดาว คิวอู่ก็ได้ปะ
เออหรือใครก็ได้อะ
ใส่ story คิวอู่
คือตอนนี้ถามว่ากระหายไหมกระหายมากคือจะคู่ไหนก็ได้ละขออยากดูอีกอ่ะเออ
เออใส่ story คิวอู่ก็ได้เอาไปทำคิวอู่เพิ่มอีกสักอีกสัก
เออ
part หนึ่งอย่างเงี้ยเออผมว่ามันมันมีมันมีเขาเรียกนะมีเครื่องมือหรือ
สารตั้งต้นวัตถุดิบเออ
raw material วัตถุดิบในการที่จะไปทำได้เยอะอะแล้วคุณฝีมือแบบนี้แล้วอะคุณจะคุณรู้แล้วว่าตอนนี้ตลาดต้องการแบบไหน คุณพร้อมที่จะ adapt หรือเปลี่ยนทุกอย่างให้มันมันเข้ากับตลาดได้รู้สึกว่าน่าทำอีกอะเออไม่ใช่ อันนี้แค่ BKPP โปรเจกต์แรกก็ควรจะมีโปรเจกต์สองโปรเจกต์สามต่อไปอืมอืม
ใช่
โอเคครับ ขอบคุณที่มาติดตามกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วย แล้วก็ติดตามที่สี่ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook เจอกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้ไปก่อนนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามกันนะครับ กับช่อง ATHCHANNEL นะครับผม ถ้าอยากเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ ก็ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะครับผม เพราะรู้ไหมครับว่าตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของคนดูเนี่ยยังไม่ได้ subscribe ให้พวกเราเลย ช่วย subscribe ให้พวกเรานิดนึงนะครับ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เพื่อให้เรามีกำลังใจในการทำงานต่อไปนะครับผม แล้วก็ถ้าใครชื่นชอบติดตามได้สี่ช่องทางนะ YouTube Instagram Twitter และก็ Facebook ครับ หรือจะดูคลิปอื่นๆต่อไปข้างล่างนี้ก็ได้นะครับผม ขอบคุณที่เข้ามาติดตามกันอีกครั้ง วันนี้ไปก่อนนะครับ